สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าพาท่านมาชมหมากฮอสอีกสนามหนึ่งนะครับ สองสามวันเราส่งไปอีกสนามหนึ่งนะครับอันนี้มาสนามเดิมมาตรฐานนะครับหมากหงายหมากคว่ำเป็น แชมป์หมากหงายหมากคว่ำครับเซียนเชิญครับ กระดานที่หนึ่งนะครับ เราเล่นสามกระดาน เผื่อจะได้ ไม่ต้องรีบร้อนมากนักนะครับ รีบร้อนมากหลายมันก็ เหมือน ไล่จี้ เซียนเร็วเกินไป ทำให้ ไม่รอบคอบได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็จะไปเห็นว่าทำไมเล่นกันไม่รอบคอบกินแพ้ง่ายจัง <laughs> บางบางท่านก็ได้ กรุณาได้ให้คำแนะนำมา แพ้ง่ายจังนะ <laughs> มันไม่เหมาะเป็นเซียน <laughs> เซียนไม่ต้อง รอบคอบน้อยนะ ก็บางทีบางครั้งเราเดินเร็วนี่แหละมันก็เลยไม่รอบคอบเพราะเดินเร็วเพราะความเดินเร็ว เนี่ยเดินแฟบแฟบแฟบเนี่ย นะ เดินเร็วนะครับ อืม อืมอืม เดินเร็วเกินไปเนี่ย อืมเออนี่ลอยกัน ตูดลอยเอ้าลอยก็ลอย ตูดลอย เพราะตูดลอย เพราะตูดลอย อืม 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 อ่าถูกถูกถูกอืม อืม
กิน
กินเลยเหรออืม
ต้องกิน
กินอย่างใดอย่างหนึ่งเลยใช่ไหม
กินอย่างใดอย่างหนึ่ง
กินก็กินไปอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย อ่ะเดี๋ยวกิน ทางโน้น แล้วก็กินทางนี้ อ่า อืม โอ้เซียนมาตรฐานเซียนใกล้เคียงกันมากเนาะ เรียกว่า เรียกว่าไม่ยอมกันง่ายๆเลยเซียน อ๋ออ๋อเอาก็ตามใหม่อ่ะ ชมกระดานที่สองนะครับกระดานที่หนึ่งนั้น กินกันไม่ลงนะครับ เสมอกัน ต้อง เมื่อเสมอกันที่นี่เราต้อง ต่อใหม่ละครับ อืม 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 โอ้แหลกตัวรู้เลย ไม่ให้ได้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายเลย แหลกอุตรุดนี่เพราะว่า สายแรก สายแรกครับ ครับ โอ้ โอ้โห สายแรกนั่นนี่ อืม จับแรกแล้วครับ อืม
แล้วแต่ อยากให้กินฟรีแล้วจะทำยังไงก็ว่า
ใส่กินฟรีเหรอ อืม ใส่กินฟรี เป็นกินฟรีกันเลย
ครับ กิน
ให้กินแล้วกินฟรียังไงไม่กินฟรีกันยังไง
มาทางนี้ครับ
อืมอืม กินฟรีเอาใหญ่จะมาของฮอตกันจับฮอตเฉย นี่กินฟรีตัวจริง นะครับ
จับจับ
ขณะนี้หมากหงายหมากคว่ำนะครับ หมากคว่ำก็กำลังได้เปรียบเข้าฮอตแบบได้กินฟรีนะครับเนี่ยครับ ได้เข้าฮอตได้กินฟรีด้วย ก็เรียกว่า
กินฟรี
เอา เอา
ใช่แล้วป่ะนี่
กินฟรีเหรอ ไป
ครับ
กินฟรีคืนแล้วนะ ทำไงดี เอาฟรีคืนไม่ทันหรอกมัน
ต้อง
ไม่ทันหรอกจะทำทำไม
เอาไปไป
เออได้ทำยังไงครับมาแล้วครับหมาก คว่ำแล้วครับขึ้นนำมันหนึ่งศูนย์ครับ มากระดานที่สามครับกระดานที่สาม เป็นยังไงครับ ตรงนี้ หมากคว่ำขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์นะครับ ตาที่หนึ่งนั้นเสมอกันไม่นับ เอากติกานี้แหละเสมอกันไม่นับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเสมอกันได้หนึ่งใช่ไหม เหมือนเหมือน เหมือนนักมวยเอ้ยเหมือนเหมือนฟุตบอลนะเสมอกันได้หนึ่ง ชนะได้สามนะอันนี้เราไม่เอานะครับเอาเป็นว่า เล่นกติกาง่ายๆนะครับ เสมอไม่นับโอเค เดินได้ยัง อืมโอ้ เอางั้นเลยเหรอ อืม อ๋อ กิน กินเลย
กินฮอต
กินเลยเหรอ
กินคนละตัว
อืม
เข้าฮอต
อืม อืมโอ้ได้กินฟรี จะได้เปรียบแล้วได้กินฟรีแล้ว เอา กินฟรีได้เปรียบแล้ว ได้เปรียบทันทีได้กินฟรีไหม อืม อืม เข้าดีไหม เข้าเลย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  เข้าเลยครับ อืม ครับ อืมอ้าว อืม สายตรงสายตรงอ่าครับสองศูนย์แล้วครับ สองศูนย์แล้วครับ